การรักษาทางเลือกด้วยพลาสมเย็นจากเนรีสำหรับโรคนี้โปรโตคอล1เลือกโปรโตคอลแรกภาวะติดเชื้อและว,วางอารเรในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโปรโตคอล 2, 2> เลือกโปรโตคอลที่2การรักษาแผลและว,วางอารเรในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโปรโตคอล3 เลือกโปรโตโคอลที่ 3, การรักษาต้านไวรัสและว,วางอาเรย์ในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโปรโตโคอล4เลือกโปรโตโคอลที่ 7, การฉีดยูนิโทเทราปีและว,วางอาเรย์ในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีโดยสรุปจะใช้เวลาอย่างน้อย7-60วันในระดับเล็กน้อย 6-8สัปดาห์เพื่อการรักษาระดับปานกลางและ3-6เดือนในการรักษาระดับรุนแรงในแต่ละรอบการรักษาตามเกณฑ์และวางอเรในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีพึงระลึกว่าการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญในการเลือกทางการรักษาที่ถูกต้องสำหรับคุณ